รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สงสารแต่แม่ปลาบู อาศัยอยู่ ในฝั่งคงคา นางเอื้อยเป็นลูกกำพร้า ถึงเวลา มาร่อน รำ ร่อนแต่รำแก่เหลือแต่รำอ่อนเอารำมาร่อน
โอ้ยร้อนไม่ได้ปลาสักตัวเลย
ลอยไหมจ๊ะพี่
โอ้ปลา ได้ปลาแล้ว
ท้องอยู่นะจ๊ะพี่
ก็มันเสือกมาติดเบ็ดเองนี่
แต่มันท้องอยู่นะจ๊ะพี่ปล่อยมันไปเถอะจ้ะ
อุ้ยเองก็กินมันอยู่ทุกวันแกจะสงสารมันทำไมวะ
เรายังรักชีวิตเราเลยพี่มันก็รักชีวิตมันเหมือนกัน
อุ้ยแกจะพาอะไร
ปล่อยมันไปเถอะจ้ะพี่
อีนี่ก็ดิ้นกูตกคาเรือเลย
ปล่อยมันไปเถอะจ้ะพี่
โอ้ยแกจะพามาแล้วหนาวะโอ้ อีคณิธา อีคณิธามึงอยู่ไหน
เอ้าพ่อกลับมาแล้วเหรอจ๊ะแล้วแม่เอื้อยล่ะจ๊ะ พ่อแม่เอื้อยอยู่ไหนอะพ่อ
เฮ้ย แกมันน่ารำคาญจริงนางเอ้ย
เอ้า ทำไมวันนี้พ่อกลับมาเร็วจังเลยล่ะจ๊ะ
เอ้า ทำไมล่ะจ๊ะหรือว่าจับปลามาได้เยอะเชียว
เปล่าจ้ะ พี่จับปลาไม่ได้สักตัวเลยได้แค่ปลาบู่โง่ๆมาตัวเดียวแต่มันดันหลุดมือไปได้
เอ้าแล้วนางคณิษฐามันหายหัวไปไหนล่ะจ๊ะ
นั่นน่ะสิ
ใช่แม่เอ้ยไปไหนอะพ่อ
ข้าจะบอกให้เอาบุญให้ก็ได้นะว่าแม่แกหนีตามผู้ชายโอ้ย
เอ็งจะไปไหนนะเอ้ยแกไม่มีสิทธิ์ขึ้นไปบนเรือที่
ทำไมอะ
ลงไป
เลยจะหาแม่
ลงไปอย่าให้
ฉันจะไปหา
แกลงไปเลยเอ้ยลงไปเดี๋ยวนี้ สมน้ำหน้าแม่แกทิ้งแกไปแล้วชีวิตแกจะเหลือใครล่ะทีนี้
ไม่จริง แม่ไม่ทิ้งเอื้อย
พวกคนชั้นต่ำ อยู่ไปก็ไม่มีใครรักขนาดแม่แกยังไม่รักเลยถ้าเป็นฉันน่ะนะโดดน้ำตายห่าไปแล้วเย้ย
แล้วอ้ายสูงกว่าพี่นักเหรอถึงมาว่าพี่
แล้วก็ส่วนสูงเท่ากันนั่นแหละ154 เซน
หุบปากเหม็นๆเน่าๆของแกนะ แล้วก็นอนตายกากองขี้กองเยี่ยวนี้แหละ
ขึ้นเรือน
ทำไมชีวิตเอื้อยต้องมาเจออะไรแบบนี้ มีแต่คนใจร้าย แม่จ๋า เอื้อยจะไปหาแม่ได้จากที่ไหน เขาบอกว่าแม่ทิ้งเอื้อยไปแล้ว ไม่จริงใช่ไหม
อีเอ้ย ต่อให้แกจะนอนร้องไห้ตรงนี้สักกี่วันกี่คืนนะแม่แกก็ไม่มีวันกลับมาแล้วเลิกฟูมฟายได้แล้วน่ารำคาญ
ทำไมไอ้ต้องพูดอย่างนี้ด้วยอ่ะ
แล้วทำไมฉันจะพูดไม่ได้
แม่พี่ก็เป็นน้าไอ้นะ
มันไม่ใช่นาฉันและอีกอย่างนะพ่อก็บอกไปแล้วว่ามันหนีตามผู้ชายไปแล้วทำตัวแรดๆล่านๆทั้งลูกทั้งแม่
หยุดพูดแบบนี้กับแม่พี่
แล้วทำไมฉันจะพูดไม่ได้จำไว้นะแม่แกนะไม่มีวันกลับมาหรอกพูดจาไม่รู้เรื่องแกน่ารำคาญ
พี่แกเป็นอ่ะฉันยังไม่พูดเลย
ลูกอ้าย ลูกเป็นอะไรไหมนี่นางเอ้ยแกทำอะไรลูกฉัน
อีผีบ้านี่มันจะฆ่าลูก
เอ้ยไม่ได้จะฆ่า
ไม่ได้จะฆ่าอะไรสบายปิวหมดแล้วเนี่ย
เอ้ยแค่ไม่ชอบพี่ไอ้มาว่าแม่เอ้ยก็มันเป็นเรื่องจริงอะ
จะมากเกินไปแล้วนะคนบ้านเนี้ย
อย่ามาขึ้นเสียงแม่ฉันนะให้มันรู้ที่ต่ำที่สูงบ้างสบายหลุดกี่รอบแล้วเนี่ย
วันนี้นะ
กูบอกว่ามึงสูงกว่ากูไม่กี่เซน
นี่ไม่กี่เซนอะไรสูงเท่ากัน
หยุดลูกแม่จัดการเองแกเนี่ยนะฉันไม่นับเป็นหลานนะ
แต่แก่ๆแบบนี้กูก็ตกความมาหลายคนแล้ว
แกทำอะไรแม่ฉัน
มึงด้วย
เอาอะไรแม่ เอาอะไรแม่
เอาอีกแม่
เอาอีก มันมาด่าแม่ว่าอีแก่เอาอีก
อย่ามาเล่นกับบ้านฉัน มันไส้มานานแล้ว
เอาอะไรแม่
มองหน้าตัวเองเอาไว้นะแกไม่มีวันสวยได้เท่าฉันหรอก
ไม่อยากอยู่บ้านนี้แล้ว คนที่นี่เขาชอบรังแก ไม่มีใครอยู่กับเอื้อยเลย แม่ทิ้งเอื้อยไปจริงๆเหรอจ๊ะ
เอื้อย
เสียงแม่เหรอจ๊ะ
เอื้อยแม่ไม่ได้ทิ้งลูกไปไหนแม่อยู่นี่ลูก
เอื้อยไม่ได้หูฝาดใช่ไหมแม่อยู่ไหนอะ
แม่อยู่นี่ลูกเอื้อยเอื้อยมองลงมาข้างล่างสิลูก
นี่แม่จริงๆเหรอจ๊ะปลาบูทอง
จ้ะเอื้อยแม่เองแม่คณิษฐาของลูก
แม่ทำไมแม่ถึงเป็นปลาล่ะจ๊ะ
เอื้อยฟังแม่นะลูกแม่ตายไปแล้วแม่เกิดใหม่มาเป็นปลาบู่ทองแม่คิดถึงลูกมากนะเอื้อย
หมายความว่ายังไง แม่ตายไปตอนไหน
แม่ขอโทษนะลูกแต่แม่กลับมาหาลูกแล้วนะ
แม่ เอ้ยจะเสียใจที่แม่ตายไปแล้วแต่แม่ต้องมาอยู่ในร่างปลาแบบนี้ แต่เอ้ยก็ยังดีใจนะที่แม่กลับมาหาเอ้ย
แม่กลับมาหาลูกแล้วนะแม่รักลูกมาก
เอ้ยก็รักแม่เหมือนกันจ้ะ
ลูกอ้าย แม่ นางเอ้ยมาคุยอยู่กับใคร
อีเอ้ยมันคุยอยู่กับใครก็ไม่รู้มันพูดคนเดียว
เว้ยมันคงคุยกับผีแถวนั้นละมั้ง
ผี
หรือว่า ผีนางคณิษฐา
แม่ไอ้กลัว
อุ้ยแต่ว่าถ้ามันเป็นผีนางคณิษฐาจริงๆเนี่ยนะแม่ว่ามันก็คงจะต้องร้องห่มร้องไห้แล้วแหละคงไม่มานั่งยิ้มอย่างนี้หรอกหรือว่า อ้าวเอ้ยไปคุยกับใครมาเลยจ๊ะที่ท่าน้ำน่ะ
เปล่าจ้ะเอื้อยไม่ได้คุยกับใครที่ท่าน้ำ
แล้วทำไมต้องทำหน้าตกใจขนาดนั้นล่ะจ๊ะ นี่วันนี้น้าน่ะอารมณ์ดีนะแล้วน้าก็ไม่ใช่ยักษ์ใช่มารอะไรต้องมาต้องทำหน้าตกอกตกใจ วันนี้เนี่ยน้าก็เลยจะให้เธอเนี่ยหยุด1 วันจ้ะ
แล้วแกจะมัวทำหน้าอึ้งอะไรคุณแม่ให้หยุดก็รีบไปสิ
เอื้อยหยุดได้จริงๆเหรอจ๊ะ
ได้สิจ๊ะ <laughs> นี่จะขึ้นไปนั่งนั่งนอนนอนอะไรบนเรือนก็เชิญเลยนะจ๊ะรีบไปเลยจ้ะก่อนที่จะเปลี่ยนใจไปจ้ะ
ขอบคุณนะจ๊ะ
น้าให้หยุดจริงๆใช่ไหมจ๊ะ
อยู่จริงๆจ้าไปเลย
รีบๆเดินไปได้แล้ว
ไปเลยขึ้นไปเลยลูกเดี๋ยวน้าจะไปเดินเล่นปะ
ให้หยุดจริงๆใช่ไหมจ๊ะ
เดี๋ยวกู
แม่ให้หยุดไว้
นางอนิถา แกอยู่ไหนออกมาซะดีๆเลยนะฉันรู้ว่าแกอยู่ในน้ำนี้นี่แหละ
นาคณิษฐาจ้าอยู่ไหนอ่ะ
พูดนี่ถ้าแกไม่พูดนะฉันจะไปจับนางเอื้อยเนี่ยมาเคี่ยนให้เนื้อเนี่ยมันแตกออกมาเลยแกจะพูดไหม
อย่าทำอะไรลูกฉันนะ
ว้ายแม่ตัวไหน
ตัวไหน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  จับสิ จับได้แล้ว yes นางคณิษฐาแกเสร็จฉันแน่ วันนี้เนี่ยฉันจะทำเมนูอะไรดีนะ ปลาบู่นึ่งมะนาวหรือว่าปลาบู่ผัดเผ็ดเอ๊ะหรือว่าจะเป็นต้มยำปลาบู่
อุ้ยแม่แต่อายว่า อยากกินห่อหมกไม่เอาดีกว่า เอามากระแสละ
โอมากระเสปลาบู่
คณิถีอย่าทำอะไรฉันนะอย่าทำอะไรอย่าทำอะไรพี่เลย
ไม่ว่าแกจะเกิดอีกกี่ชาติไหนอะฉันก็จะตามไปฆ่าแก
แกบ้านไหน จะทำยังไงดีกับมันนะแม่ หรือว่า เอาไปกดน้ำ
แต่มันเป็นปลาจะเอามันกลับไปในน้ำได้ยังไงล่ะลูก
คณิถีปล่อยฉันไปเถอะฉันก็ตายไปแล้วเธอจะจองเวรจองกรรมอะไรกับฉันอีกฉันก็ตายไปแล้ว พี่ก็แค่เป็นห่วงลูกของพี่ แล้วพี่ผิดอะไร
แต่ฉันต้องการให้แกตายไง ขนาดแกกลับมาเป็นปลาเนี่ยแกยังกลับมาวนเวียนว่ายตายเกิดอยู่ที่นี่ แกเนี่ยนะ มันคือเสี้ยนหนามตำใจของฉันมาตั้งแต่เกิด ไม่ว่าแกจะเกิดไปเป็นอะไรนะ ฉันก็จะตามไปจองร้านจองผลาญแล้วก็ฆ่าแกอยู่ดี
มันคงจะดีไม่น้อยเนาะ ที่นางเอื้อยมันได้กินแม่ของมัน
เอ้ยจ๋าเอากับข้าวมาเลยจ้ะยกมาเลย นี่พี่วันนี้ฉันน่ะทำปลาบู่ผัดเผ็ดมาให้พี่ด้วยนะ ร้อนๆเลยจ้า
น่ากินมาก
ให้ฉันป้อนไหมจ๊ะ
ไม่เป็นไรจ้ะขอบใจจ้ะขอบใจ
แม่เนี่ยเตรียมอาหารไว้ให้พ่อแล้วก็เอื้อยเป็นพิเศษเลยนะจ๊ะ กินสิเอื้อย
อันไหนข้าวอ้วยอะจ๊ะ
นี่จ้ะ
อ้ายลองชิมนิดนึงสิ
ฉันบอกว่าฉันไม่ค่อยหิวนะจ๊ะ
ปลาบู่นี่ไปหามาจากที่ไหนเนี่ยจ๊ะหวานหวาน
ก็ปลาบู่เมียรักของพี่ไง <laughs> ไม่มีอะไรเลยจ้ะปลาตัวนี้ฉันจับมาจากบึงแถวนี้จ้ะพี่ กินได้เลยจ้ะ
ก็คือว่าหวานมากหวานฉ่ำหวานหวาน
จ้ะ
นี่เอื้อยเป็นไรไม่กินข้าวกินไปสิน้าแกผัดอร่อยมากกินไปสิ
พ่อ
เป็นอะไร
กินสิจ้ะเอื้อย
นี่มันแม่ แม่อุตส่าห์ไปเกิดเป็นปลาแล้วนะยังจองเวรจองกรรมกันไม่เลิกนาคณิถีต้องทำกันขนาดนี้เลยเหรอ
น้าเขาผัดมาให้
น้าเอาแม่ของเอื้อยมาทำเป็นอาหารให้พ่อเหรอ
ในที่สุด แม่แกก็ตายแล้วสักที
ไอแอบดูตอนที่ พี่คุยกับแม่ใช่ไหม
ช่วยไม่ได้คนโง่ก็
ย่อมเป็นเหยื่อของคนฉลาด
ใช่
นึกไม่ออกใช่ไหมแค่เนี้ยเพราะว่าแกไม่ได้ฉลาดไงแต่แกมันคือคนชั่ว
แกกล้าว่าฉันกับแม่เหรอนางเอื้อย
นี่มันหมายความว่าอะไรกันเนี่ย
ก็ปลาบู่ที่พ่อกินน่ะมันคือแม่ของนางเอื้อยไง
ฮะ พูดอะไรนะ
แม่จ๋า เอ้ยเก็บมาได้แค่บางชิ้นส่วนของแม่ เอ้ยจะให้แม่อยู่ตรงนี้นะจ๊ะ แม่อยู่ตรงนี้นะจะได้ไม่มีใครมาทำอะไรแม่ได้อีกเดี๋ยวเอ้ยจะมาหาแม่ทุกวันถ้าชาติหน้ามีจริงเอ้ยขอให้แม่เกิดมาเป็นแม่เอ้ยอีกนะจ๊ะ
เอื้อยแม่อยู่นี่ลูก เอื้อย
ต้นมะเขือมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงแม่ แม่ของเอื้อยจริงๆใช่ไหมจ๊ะ
เอื้อยแม่เองลูกแม่คณิษฐาของลูก
แม่เกิดเร็วจนเอื้อยตกใจเลยเอื้อยไม่คิดว่าแม่จะกลับมาหาเอื้อยอีก ต่อไปเนี้ยเอื้อยจะไม่ให้ใครรู้เป็นอันขาด
ตายยากตายเย็นจริงเลยนะ
ว่าแม่ของเอื้อยอ่ะ เกิดเป็นต้นมะเขือ
นางคณิษฐา
รีบกลับไปทำงานเถอะลูกเดี๋ยวพวกนั้นก็จะสงสัยกันอีก
ได้แม่
แม่ นางคณิษฐาเกิดเป็นต้นมะเขือแม่
แกนี่มันตายยากตายเย็นจริงๆเลยนะลูกอ้ายดึงลูกมะเขือออกมาให้หมดเลยนะวันนี้เนี่ยแม่จะเอาไปทำกับน้ำพริก
ได้แล้วจ้ะแม่
ฉันก็ได้เหมือนกันวันนี้เราอิ่มกันแล้วจ้ะลูกไป วันนี้แม่จะเอาไปทำน้ำพริกจ้ะ
ได้เลยจ้ะแม่
น่ากินไหมจ้าพี่เป็นน้ำพริกกับมะเขือจ้า
น่ากินมากเลยจ้ะ
กินกับข้าวสวยร้อนๆน่าจะอร่อยน่าดูเลยนะจ๊ะกินเลยจ้ะพี่
อร่อยอ่ะแม่
แกกล้ากินเหรอ
ก็ถ้าเป็นมะเขือไอ้กินได้จ้ะถ้าไม่ใช่เนื้อปลาบู
เหมือนแม่เลยลูก คราวนี้แม่จะกินให้จมเขี้ยวเลย
ต้นมะเขือ ต้นมะเขือเอ้ยหายไปใครเอาต้นมะเขือเอ้ยไป
อีนางเอ้ยเสียงดังไวๆไปเลย
ต้นมะเขือแม่แกก็มากินกับน้ำพริกหมดแล้ววะสิ
ทำไมน้ากับน้องทำกับเอ้ยแบบนี้
แล้วจะทำไมแกจะร้องไห้ทำไมน่ารำคาญนี่ว่างมากนะก็ไปซักผ้าไป
นี่คือแม่เอ้ยใช่ไหม
เออ รีบใส่หัวออกไปเลยนะ
คณิถีนี่ข้ากินแม่อีเอื้ออีกแล้วเหรอ
ใช่จ้ะพี่ แกอย่ามาโยนแม่แกใส่ฉัน
แม่ของเอื้อยทำไมเราสองคนถึงเกิดมาโชคร้ายแบบนี้รอบนี้เอื้อยขอเอาแม่ไว้ ริมตลิ่งแล้วกันนะจ๊ะแม่จะได้เย็นๆแล้วเอื้อยก็ขอให้แม่มาเกิดเป็นต้นโพ ที่จะไม่มีใครสามารถทำร้ายแม่ได้อีก แม่ นั่นแม่จริงๆใช่ไหมจ๊ะ
ใช่จ้ะแม่มาเกิดใหม่เป็นต้นโพ
รอบนี้แม่สวยอลามเป็นสง่ามากค่ะ
โถลูกไม่ต้องร้อง
เอ้ยคิดถึงแม่เหลือเกิน เอ้ยถูกรังแก วันนี้เอ้ยขอนอนกับแม่ตรงนี้ได้ไหมจ๊ะ
ได้สิจ้ะลูก
แม่ เอ้ยไม่คิดเลยว่าจะเจอคนตายยากเท่าแม่
แม่มาเกิดลูกแม่ไม่ได้ตายแม่เป็นอมตะ
ครั้งต่อไปแม่อยากเกิดเป็นอะไรจ๊ะ
แม่อยากเกิดเป็นคน
แม่นางคนนี้เป็นใครกันเนี่ย เขาว่ากันว่าหญิงสาวหลับให้เราจุมพิตเขาจะตื่นจากความฝัน ไม่ต้องกลัวข้า เจ้าชื่ออะไร
ฉันชื่อเอื้อยจ้ะ
เจ้าเป็นคนบ้านไหน
เอื้อยเป็นคนบ้านโป่งจ้ะ แล้วท่านคือใครเจ้าคะ
ข้ามีนามว่าพระเจ้าพรหมทัต น้องเอื้อยนี่ต้นโพของเจ้าใช่ไหม
ใช่เพคะ
นั้นน้องเอื้อยและต้นโพย้ายไปอยู่กับเราในวังนะ
ไปเจ้าค่ะ
ยังไม่จบแต่งงานกับเรานะ
แต่งเจ้าค่ะ แต่ว่าต้นโพของเอื้อยจะเหนียวนิดนึงนะจ๊ะพอดีเอื้อยเพิ่งเอามาลง
ไม่เป็นไรจ้ะ
ต้องช่วยกันนิดนึงนะจ๊ะ
3 4
แม่ไปอยู่ด้วยกัน
กูแต่งงานกับมึงต้องลำบากขนาดนี้เลย
แม่นั่งลงเลย นางเอื้อยอ่ะมันจะได้แต่งงานกับพระเจ้าพรหมทัตแล้วเห็นไหมคนที่จะได้เข้าไปอยู่ในวังมันควรเป็นอ้าย
รู้ลูก
แม่มีอำนาจซะเปล่าอ่ะแต่กลับไม่ทำอะไรเลยอ่ะ
แม่จะไม่มีวันยอมลูกเราต้องคิดหาทางแก้แค้นให้พวกมัน
แม่ก็คิดสิ
ลูกอ้าย หรือว่าเราอะจับตัวนางเอื้อยอะไปขังดีไหมแล้วก็สลับตัวไงลูกสลับตัวในวันแต่งงานพระเจ้าพรหมทัตต้องเป็นของลูกนะจ๊ะแม่ไม่มีวันยอมให้อีอ้ายมันเอาพระเจ้าพรหมทัตไปเด็ดขาดจำเอาไว้ลูกฟังแม่อ้ายเวลาพูดฟังแม่ลูก เรา
แม่นะพี่กระเบะ
เราต้องคิดแผนการไปแม่รู้แล้วว่าต้องทำยังไง ไป นางเอ้ยนางเอ้ยแกรีบไปดูพ่อแกเร็วพ่อแกป่วยแกรีบไปเร็วไปเร็วแกไม่รักพ่อแกเหรอเร็วรีบไปดูพ่อแกเร็วไปดูพ่อแกเร็วสิไปเร็ว
พ่อเป็นอะไรจ๊ะ พ่อ
เงา แกไม่มีวันออกมาได้หรอก
อยู่อย่างนั้นเป็นผีตายโหงเถอะนะจ๊ะพี่เอื้อยเพราะคนที่จะได้แต่งงานกับพระเจ้าพรหมทัตนะ ต้องเป็นฉันเท่านั้นจำใส่กะโหลกบางๆของแกไว้นะจ๊ะ
พระเจ้าพรหมทัตเอ้ยมาแล้วค่ะ
เอ้ยมาแล้วเพคะ
รังแกกันมามากแล้วนะอีคนบ้านเนี้ยอีคณิตถี เจ้านี่มัน ไม่ได้การแล้วต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว
เกิดอะไรขึ้นน่ะพระเจ้าพรหมทัตเกิดอะไรขึ้นนะคะ
ใช่ไม่ใช่พระเจ้าพรหมทัต
อะไรเป็นอะไร
แกไม่ใช่ลูกเอ้ยของฉัน
แล้วแกเป็นใคร
ข้าคือคณิตา ฉันจะมาเอาคืนพวกแก เอ้ยเอ้ยอยู่ไหนลูกเอ้ย เอ้ยเอ้ยอยู่ไหนลูกเอ้ยเอ้ยอยู่ไหนลูก เอ้ยเอ้ยอยู่ไหนลูก แม่มาหาแล้วลูก
พระเจ้าพรหมทัต
นี่แม่เองคณิษฐา
แม่ แม่ของเอื้อ
แม่คิดถึงลูกมากเลยนะ
แม่ทำไมแม่ไปอยู่ในร่างนี้ล่ะจ๊ะ
แม่มาช่วยลูกไง
แล้วแม่จะออกมาไหมจ๊ะ
แม่ไม่อยากออกแล้วแม่ชอบร่างนี้ลูก
แต่ว่าเอ้ยไม่ชอบ
แม่รักลูกนะลูกเป็นอะไรมากไหม
เอ้ยก็รักแม่
แม่รักลูกนะ
แม่ แม่ แม่
นี่เอื้อยเหรอ
ท่านคือ
ข้าคือพระเจ้าพรหมทัต นี่ข้าหลับไปตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย ไหนๆเราก็เป็นสามีภรรยากันแล้ว ข้าขอใช้โอกาสนี้ ร่วมใช้ชีวิตรักกับเจ้านะ
ได้ไหมคะ
เจ้าพี่ เอ๋ย คำน้อง เอ่ยล้ำคร่ำครวญ